อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเที่ยงๆสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมที่เป็นกำลังใจให้สอนมื้อนี้ สอนก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยอากาศกะ สิครึมๆว่าฝนตกน้ำนี้นะตกก็ตกแบบบ่แห้งอะพอแต่ยิบๆพอแต่ซุ่ม อ่าวันนี้สอนก็สิได้ไปหาสะปลาก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่อั่น มาว่าสิปั้นมาว่าสิอั่นพาดกระปุกับพ่อแม่ก็ยังเลอะอยู่เขาก็เอาไว้มาแต่สะปลาพุ่นละพี่น้องเอ้ยจะไปพาดกระปุก็ได้ นี่ข้อยก็จะได้ครับถ้าปลากินข้าวง่ายก่อน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าพี่น้องเอ้ยสายนี่ละ กินข้าวแล้วก็จะได้ไปหาสปาก่อนมื้อนี้ ปลาก็ตามใจให้ใจนายละบ่ไปไกลแล้วไปไปลุ้นไปเบิ่งว่าคอยสีมานบ่หรือว่า ปลาน้อยหรือปลาใหญ่ก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่ได้อเห็นอยู่ได้อปลาก็ แต่ก็บ่ทันเห็นใหญ่เอ้ยแต่ก็บ่ทันเห็นคักเพราะว่าน้ำมันหลายนี่ แต่บ่รู้ว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่ก็ถ้าเบิ่งนี่ละ อ่าตอนนี้ก็มาฮอดหนองปลาเลยพี่น้องเอ้ย หนองที่ค่อยสะ นี่ หนองแจให้แจหน้านะ ก็เห็นปลาลายก็มีนี่นะ ถ้าปลาหึงไปว่ายันงูยังควายลงแมบมันเหม็นบ่เป็นตะกินเหม็นงูเป็นควายอะ ควายแมบมันเหม็นควายบ่เป็นตะกินเด้ ก็เลยสะก่อน ปลาลาย มีแต่ก็เห็นมาแล้วลงอยู่ปลาคอกะ ปลากันนี้นะปลาขาวปลากระบกนี่ลายนะพี่น้องนะเออหาสะก่อนสะขึ้นเทิงพุ่นละปานสะก่อนมาดิ ตอนนี้ก็ ถวายแห้งละแต่เป็นก็กินข้าวนี่ละ มากับหลานน้อยสองคน นี่ ฮะ
ไปแล้ว
ทางหน้าก็มาน้ำขาให้แล้วมาไปฮอดซ้ำ <laughs> หิมา
ลงมือว่าเอ้ยคือผมมันได้ น้ำมันได้
ปานก่อนมันนี่พี่น้อง
ต้องเป็นว่าอะไร
ปานสะก่อนสะขึ้นนี้ละ
มา
ฮะ เออ เดี๋ยวมันยังไม่มา จะปู เฮ็ดเป็นปูนะ กินแต่ปูหมอนี่
ไปฟังขี้หนูว่าแม่
น้องเอา เออเอานะ อ่ะอันนี้แล้วละคอยก็จะได้หาสะก่อน ปานหากันแล้วกันนี่นี่ โอ้ ทางลุ่มปะกะ
ป้าป้าป้า ป้า
หมอน้อยไปหาลิ้นกี่ตมพอได้ลิ้นกี่ตมแล้วไหม จกลิ้นกี่ตมแล้วมีน้ำล้างเด้อ อ่ะหาสะปลาก่อนไปนี่
พูดได้
โย่จะคู่เพื่อเลยคู่เพื่อกระชาอะไรนะ
นี่ค่ะ
รอมา มันมีแห้งไหนถ้าผู้ใดช้าเลย
เอ้ยน้ำกะ
โอ้ยโอ้ย
เลิกเติบลานนั่น ลานน้อยลงไปเทคเอิกนี่เออ เบิ้งนั่น
อะไร
เบิ้งความลึกนั่นเพิ่น เหยียบห้อยทั้งทั้งห้อยแล้วหาเลาะลิ้นได้
เอาไปชักไปชักลุงมา เอามาชุบไปน้ำนะ
อย่าไปเหยียบดินน้ำมันทั้งห้อยยังว่า ไฟถึง
เบิ่งบ่ช้า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมยันงำยันใช่เดียว หมอเฮ้ยญาติให้ญาติมึงหันยื้อแล้ว
แกะปลาก่อนทำไมป้าว่าไปแกะปลาปะ แกะปลา
ไหนยังมา
ปลา
มา มานั่งเรา
มาพี่ว่าที่คู่ด้วย พี่ต้นมาคู่จะมา อืม มาแกะปลาคุณเลยมัน ปลาปลาดิเออ เออแต่คือหมูแพะ
โอ้บ่ กูคืออ้อดีอ้อจะเข้า
บ้านจะบ้าน บอกบ้านจะ เป็นบ้านยังไงอ่ะ ปลา โอเค แต่จากนั้นไม่บ้าง ได้ บ้านได้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นกลงนะ
เดี๋ยวว่าทุกอย่าง
อืม
จะปูปลาตัวลง
โอ้ยคุบกลุ่มมาฮ้อนแล้วบัดนี้ มีกบป่ะ
เดี๋ยวบ้าที่เรา
แค่นี้โอ้ยน้อยเขาก็น้องกันละเฮ้ย
ปลาไม่ทับโน
เธอละหำแยงนะ
ก็อัดโดน
โยกอยู่นี่ มันจะแห้งไงเนาะ
นี่ก็ว่าเยอะเป็นเยอะปิด
เป็นไม่ได้ป่ะ
เออจ้าตัวนี้มันแห้งก่อน
ช้าขึ้นเถอะนะ
บอกคุณอยู่ที่ไหน
อันนี้ขึ้นบ้าง
ตอนคัน นี่เด้อ
ไปน้ำ น้ำอยู่ไป
ยังไหม ปลาน้องนั่นขู่ นี่ไงปลาขมุนไปละ
หามน้อยไปเรื่องเขาตานะ
มันเลยนะ
พัดแงะ พัดจะแงะไว้บ้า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  ตาเวลาเนี่ยพัดจะแงะไว้นะ <laughs> พัดจะแงะไอ้ต่อเพิ่ง ว่า พัดแงะพัดแงะต่อเพิ่งเนี่ยบ้าว่าอันใด อ่ะลงไปแล้วบัดนี้เอาเอาลงไปแล้วเอา ต่อเพิ่งนะหมอนี่ เอาต่อเพิ่งว่าพัดแงะพี่น้องเอ้ยหัน
โอ้
พัดแงะเนาะพัดแงะเนาะ
น้ำไม่น้อยหนู
ไปดิ ไปเปี้ย
ไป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 
สาน้องนี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำมันเป็นซองว่างเป็นซองนอง สาน้องนี่แห้งแล้วจึง ปิงมานอนนี่ก็สะมาเข้ามาทางนี้อีก เตอร์จมพ่นหมอน้อยก็จนชุดแข็งพุ่น
เข็มคุดนั่น เออเบอร์นั่น
มีมาทำปลานะ แห้งคือเพียนปลาอ้ออยู่ เฮ้ยโต
ที่ขายมา
อ่าน้ำค่อยกะกำลังสีแห้งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งว่าปลาสีมีบ่ ไปซะน้องนี่นะบ่มีกินนี่นะ อันนี้แห้งละหน่อยนึง ว่าลานกะพุ่น ที่ต้มปล้อมปล้อมโอ้โต น้ำนี่ จะแห้งละ หน่อยเดียวนึง ปลาเสียงอมอยู่ แต่บ่ว่ามีลายหรือบ่เท่านั้นละ
รักที่ซ้ำซ้ำเฮ็ด
หล่นแล้วบ่ นี่ปลาเห็นอะไรเลยเห็นเห็นปลาเลย เออปลามีลายอยู่อย่าเยาะอย่าเยาะห่านเฮาหันเลยเฮ้ย ห้ามแห้งก็อย่าเยาะมัน เห็นปลาลายแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาขาวนี่นะ สะอันนี้ ป่าบ่ ลาเห็นป่าบ่
เออเออเออเอาจุดนะ
พุ่น
อ้าว
บ่าวผู้ไทยน้อยเพิ่นคัดกระต้าเลย ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เจ้าอี้มาขี้ตมทำไม
ได้มาปลาทำ ฮะ ไป ได้หลายแล้วบ่ อันนี้ก็พออันนี้ มาเก็บหอยอันนี้ก็ อ่า ใส่ไปเดี๋ยวมันฉีไหลลงมาอีก
หืม
ล้างมือ เพิ่นก็พอเพิ่น
เอาออกนี่ไปมือไป ไปมือจี้ปะ ไปมือจี้ปะ
ชอบมากนะฮะเอาขึ้นมาหน่อย
เออเตะเห็นแต่ปลาน้อยกระบึกกระบึกนะฮะ ลายลีปลาน้อย โอ้ ปลานะ ที่เห็นปลานั้นอยู่ห่ำ หืม
นี่น้องเคยป่า
อืม แห้งละปลากันน้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ปลาวิไล
ใครพ้องอายนะ
หาเก็บ ปูหาเก็บปลา แต่ละคน มีอยู่ได้ปลาคอปลานี่นี่ ปลากาสะแล้วเลยพี่น้องเอาแล้วแล้ว บ่มีปลาใหญ่จักโตมีแต่ปลาน้อยทั้งหมด ก็จะได้มือหาอยู่กินก่อน ก็แกงปลาน้อยละมื้อนี้นะบ่มีแนวกิน คิดว่ามีปลาใหญ่ใช่เนาะเห็นปลาแล่นอยู่แต่ลง ไปสะข้างในแล้วบ่มีซ้ำเห็นแต่ปลาน้อยนะปลาขมดน้อยเดียวนึงกับปลา นั่นบ่เห็นเบิ่งหัน ปลาอันนั้นนะไปแต้มน้อยนะ ประมาณ สามสี่ โตเลยพี่น้องเอ้ยเอาโก้ยเหมยชื่อคิดว่ามันมีหลายใช่เนาะเห็นปลาก๊อบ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 เซาะอันเพาะกินปลาน้อยอยู่ สุดท้ายแล้วมีแต่ปลา น้อยสองลาย
น้ำมีอันนี้นะมะนาวกายพัน
นะอ่ะพี่น้องอันปลาที่คอยชะพวกนี้นะ คอยกลับไปได้ซื้อแล้วว่ามีปลาน้อยทั้งหมดนี้มีปลาใหญ่ด้วยนะนี่ แต่มันก็เป็นไปแล้วมันบ่มีอะไรนี่ อู้ยว่า สะบักหนึ่งหนึ่งน้ำก็เลิกเติบแต่สุดท้ายมาได้แต่ปลาน้อยๆนี่ปลาน้อยนี่
แม่ก็อีกค่ะ
กระบวยมีอามาตะล้าน
โอ้ยหายที่กินก่อนมานี่
ลูกบิดให้ตก
คือจะเป็นแกงปลาน้อยละกินบ่มีเนื้อกินแล้วก็แกงหอยเนี่ยพอแกงแล้วเนาะหอยเยอะ
ปลาปลานั่นแล้ว
นะอ่า
ไหนเรือ
ตอนนี้เนาะนะฮะ
เป็นหมายอยู่เท่านั้นกะ
กุยสากินี่ละนี่นะฮะประมาณสิบโตปลาขมนก็ได้
บอกว่าเอา
ปลาคอตัวหนึ่ง กับปลาน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อะไรนี่มีมีอะไรนี่ ไม่นายไปหาซาหัวน้องกันหัวน้องหลายๆก็นี่อยู่
เอาน้องไม่
ไอ้เจ้าตามกินหรือเปล่า
อืม
โอ้
นะนี่
ยตามกิน
สุดท้ายมาได้กินต้มหอยคือเก้าพี่น้องเอ้ยก่อนกับว่าว่าจะกินหอยไปหาซาป่า สุดท้ายแล้วบวิด
น้องบอกบ้าอะไรบ้าง
หอย ปลาอิ่มมันหนาวไปอีกว่า แต่ละคนเราเข้ามาเทงกันหนาวไผ่หนาวมันพี่น้องเอ้ยดูดานกันเลย อ่ะอันนี้หาหาแกงปลาต่ออีกบ่งหมอกต้มหอยก่อน อืม ตำคิดก่อน ตำคิด แกงปลาน้อยก่อน ทางนั้นก็กำลังอันนั้น เลาะบูบทางค่อยก็ตำคิด
สามบ้านเฮยสี่จ้ะ
เอาเอ๊ะขายแล้วประมาณสามโล เอ๊ะเข้าละแกะโลโหตกาไอ้ดูแบบ หน้าเนี่ย เอากระทานนะเยอะที่ ขึ้นมาเป็นหน้าก็ได้ของมาขายหน้าชื่อขายหน้า
มาเช้าเลย เซลเซลเซล
อ่าพี่น้อง มาแกงปูแกงปลาก็มานี่
ไปบ่อน้ำเนื้อ
ที่ไปไป
ตั้งน้ำเนื้อกินเรา ตัวผู้ตัวผู้
เดี๋ยวกดไว้
เส้นน้ำลายย่ามันก็โบกออกมันน่ะน้ำ
อีว่า
สั่งเลยลงไปตัวผู้นี่
โบกออก
ที่ปลามันพักไปแล้ว
ขึ้นไปหน้าเห็นโบโง่ผมว่านี่นะ
ฮะ
โง่อยู่นี่
เลย เลยท้อง
ผมไม่หาล่ะ
อย่างจี้อย่างจี้
ท้องเลย
ก็แรกเดือนหนึงนั่น
พอแล้ว หลายพอแล้วโอ้ หลาย
โง่
ชอบ
เกินเลยนะ
ผมมาเรา
เบิ่งน้ำมาโบกออกนั่น
น้ำงามเลย ไปหลายมือยามบ่เอาไปแล้วขึ้นเอาขึ้นเลยผู้
มา
เออไปไว
นี่ อันนี้ แกงอันนี้ค่อยกะ ลืมมันนั้นได้ เอามาโบบสุกก่อนจะเอาลง
แม่เดี๋ยวเท่าไหร่
เม็ดไหวอันนี้น้อง
อ่าเดี๋ยวหมดละเบนะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวจะนั่งละ
เวลาไม่เอาที่เธอก็เธอก็
แกงมาโบบ แกงโบบใส่ปลาน้อยมานี่
ที่เนี่ยหมูไม่ได้กินคุณไรคุณไร
ฮะบัดนี้
และ
ปลาค่อยกาสิแกงก้อนพี่น้องเอ้ยแกงกับแกงใส่มาโบบปลากับปลาน้อยนี่ ฮะ เบิ่งนี่
โอ้เป็นยานที่กันยิงกันโอ้โหจะเราเราเรา
เอ็ดพกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ มาซื้อบัวพักเขา
นี่มัด
โอ้มันคือ มันคือนี่จ้ะนี่จ้ะมันคือนี่มันคือลาบไก่
ใส่ก็ได้จะพึ่ง
โอ้เอาไก่ได้กินเถอะ
โอ้ยแล้วแต่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหน่อยลูกแม่จ่อยเบาเขาก็
นี่
จ่อยจ่อยจ่อยไปเลย
อุ้ย
เดินมันนี่ก็
เอาจะหน่อยจะหน่อย
แรงพักแรงแม่
หาซื้อเป็ดไปนั่นแล้ว อย่างนี้จะไปแล้วจะโหน
แล้วขายละ
เออเออฮ้อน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  ฮะตักแกงกินข้าวก่อนป่ะนี่
เงินเห็นเงินดุมันนะ
ฮ้อนอ่ะดิ ชิมก่อนได้พี่น้อง
ธรรมดาทานเช้าไป
จะ จ่ายจะเค็ม
หัวที่ว่ามาเอ๊ะเฮ้ย อย่างนี้ ทานเช้าเลยออกแล้วมันเป็นที่
ปลามั้ง
อ่าโต
ปลาก้อนไส้
เออก็เลือกเอาเช้าไปก่อน
มันยาวอ่ะ ว่าแต่วิให้นึกไปทำเดียวเนาะ
เช้าออกคุณออกคุณคนเช้าออกคุณ
โอ้ตาคำเป็นจาเลย
ให้กินแค่นั้นมาคุกก่อน
นี่ที่เจ็ดคำเดียว
แล้วผมอยากเอาเอาออกมาอยู่ตามคำ
เออให้กินนะ
วันนี้มั้งสาวขาว
จะได้ก่อนเนาะ
อาผู้
เอ๊ะ
บ้านนี้ไป เราลุก มันนี้มาทำมาแล้วมันนี้ ยื่นไปเราลุกอีก
อะไรแล้วหมดแล้ว
แล้วก็จะนอน
นั่ง
โดนที่เนาะ
น้ำคือบังหามไปเชื่อกินนึงเชิญอันนั้น
โอ้เมฆเขาสี่คนแล้วได้
น้ำนะ
พี่ก็โผล่ อีนั่นก็โผล่ผมแห้ง
มาจ้องเฮ้ย
อ่าบัดนี้หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้ก็
ว่านี่นะ ป่าแม่นะเมื่อเฮิรนเจอ
หิวข้าวแห้งละสิบสองโมงละ กินข้าวอยู่ นะ
เอาเห็นคำหวานเนี่ยจะลงไปเฮ้ยยามันเพชรหรือยา
มี มีแกงอันมีต้มหอยแล้วก็แกงปลาแจ่วกับแจ่วจำหอย มามาเลยพี่น้องเลยกินข้าวนำไปสอนกินข้าวงานสอนมื้อนี้แกงปลาแล้วก็ ต้มหอย
มาทำ
ชิมดู
เป็นบนเนื้อ
อ้าวตาเชิญมานั่ง
พักเผลอ
เอาหัวให้น้องมากินก่อนนะ
ปฏิทุ่งนี่บ่
อืมประมาณนั้น
กับปลาเผลอ ไม่น่าเลย
โอ้โห
ขอจำได้
เออฟังฟัง
แม่แม่พอละ
ไป
อื
นี่เอา
ม
กูชื่อ ยังไม่ฮอดน้อง กินกินมาเอาเขา
อืม
อืม
นะ
อ๋อมันดึงงบนาน
อืม
มันกินเยอะ
เราเรื่องนี้บอก
มันไปความเขา
ไอ้คนนี้ก็อันนั้นก็ไม่รู้
เลยมองเลยไงเนี่ยครับปลาไปขายคือ ดีแมวห้องลงไป
เอาเอามองเพื่อไม่ทำนา
พัดก็มีมองมันมีนะ งานซื้อท่านไม่ซื้อทืบขาวไปซื้อดิ จุ่มอยู่
มาทางนี้ดิเขาก่อน ยืดถึงนะ
เอาไว้ง่ายของสอนพ่อ
อืมลูกทางนั้น
เออผมอยากไม่จบ
ผมนั่ง <laughs> บ่
กินละทีทำมือกว่าใช่ไหม
อย่าฮ้อนละมอม นี่ไง จานอยู่
เข้มนะ
ว่ากินเปิดมือ
มาบากมาหมดละ
อืม
มือยาก
มาน้องกินน้องไปเยอะ
ห้องกินปลานี้เลย
มันก็เห็นขึ้นเนี่ยเอาไหม
มาจะขี้บา
ข้าวมันน้อย ข้าวไม่
อืมอืม
อะไรกินข้าวไหม้ป่ะ
เข้า
เอา
ให้ดีมากมันไม่ได้ยก
ฮะข้าวน่ะหมดแล้วบัดนี้น้อง
มันเทมันเท
ส่งก็สละพี่น้องเอ้ยขาดข้าวนั่นเบิ่งเอา นั่น เป็นหมดได้นะ เดี๋ยวเฮ็ดก็จะได้เดี๋ยวเฮ็ด ญาติมันล่ะ ญาติก็แบบนั้นแหละหั่น หั่นเบิ่งเอา อันนี้ผัดกระปู
เบิ้งมึงพากูคนเด้อ เอาไปได้ นะนะ
เสื้อผ้าเปลี่ยน
โอ้ ยมีร้อนอากาศนี่ก็เออ
ไอ้สองอันนู้นนะเปล่า ไอ้ลงค่ะ แม่แม่นะไอ้บ้านแม่ แม่
วู้
ไอ้สองอันรถ
สักบาทหันคลิปนี้
ยังไม่ห้ำ คันค่ายนั่นแหละอันนั้นเลยเลย
ข้าน้องไปตามันเบิ้ง
มีผัดหลายเลยไล่หกบาทบาทเบิ้งละสามบาท เบิ้งละสามบาทพ่อเลย
พ่อเริ่มคุยยืน
นี่ไอ้โซนดี
มันก็หมดแล้วเด้
คือละมัด
เยอะได้ตกมีเดี๋ยวไปหาไม่ห้ำ เก็บมือละนี่ เยอะไปยืนยืนหนึ่งหนึ่งนะ
มันชอบกับเขาแล้วมีใครของเขามีตาท่าน
เอาแล้วนะมีน้อยดีนะ
ไม่ใช่โคตรก้อนเนาะเขาโอ้อันในตาไป มีเขาโลงเนาะหน้าบึงนั้น การเข้าเทฟ้าเทฟ้ามันลึกในตามันเลย ตามันเลย
ไอ้หนู
พาดมันคือตะเก้าพี่น้อง มดอีเดินนี่กัน
อืม ดูนี่อีกแล้ว แล้วเกี่ยวแล้วก็พาดเป็นโดนอยู่นิด ระยะนี้เอง
ได้ยินไหม
เอาไม่เชื่ออย่างได้หลายก็ร้อยบุญ แปดสิบเก้าสิบบุญ มันแปดสิบเก้าสิบชอบ บุญนี่
ว้าย แขนทำเอ่ย